สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอรำแฟนคลับที่เคารพรักสู้ขู่สู้คนครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาตอนนี้ครับขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่านะพี่น้องเด้อ ลุงตู่ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่สำนักงานให้พี่น้องได้รับทราบรับชมอย่างคือเก่าครับพี่น้องครับ อ๋อพบกันวันนี้วัน พุธที่เจ็ดเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ <coughs> สวัสดีครับเสียออกสวัสดีครับน้องอุ้มโอ
สวัสดีค้รับโอ้
จากคลิปแล้วเสียออกจากคลิปแล้ว
โอ้เพิ่งคลิปเดียวครับเพิ่งคลิปเดียว
โอ้ยคือเมื่อกี้เขากินน้ำเนี่ย
กินมาเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือมาใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวก
นี่เนาะนี่เด้
บ่
ครับหงอยู่
โอ้จัดไปจัดไปจัดไปมานี่
ครับ
เป็นไรเป้าหมายห้อยราคามันคือไล่ราคาน่ะ
อ่ะ
เห็นไหมทั้งเรื่องค่านี่คือไล่มันท่าสีบ่
โอ้เดี๋ยวเลยเก็บดู
แล้วเก็บไปรอบนึงบ่
ครับครับ
เออ ตรวจจาดฟาดบึ้มเลย
โอ้ได้จะคลิปแล้วเนาะคือได้ยินเสียงแต่เศร้าๆอยู่
โอ้หากันได้สองคลิปนี่ได้
โอ้โอ้
มาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวจะได้มื้อนี้สบายดี
ฮ้อน
ฮ้อนป้าอ้วนไปใส่ป้าอ้วน
ป้าอ้วนไปธุระ
ไปธุระใส่
ไป ธุระ
อืม
พามีมีไปธุระครับ
นี่นี่ไปธุระโอ้เอาเอาเอาต่อไปสวัสดีครับจ่าจ่าสมัย โอ้ยรายการรายการรายการครับพี่น้องครับ <laughs> กินข้าวกับยังซอกมื้อนี้ซอก กินข้าวกับยัง ว่า แล้วคักแล้วไว้ครับพี่น้องครับจวดจ้าดฟาดบึ้ม ว่าไงน้องเชน เขาให้ท่าเหล็กไปท่าต้นไม้เด้อ <laughs> โอ้ บันไดเป็นสีน้ำเงินครับพี่น้องครับอ่าเพียเป็นสีฟ้าหลายสีเป็นสามสีร่วมกันครับพี่น้องครับโอ้ จวดจ้าดฟาดบึ้มมาตามประตูมานะพี่ครับพี่น้อง มาเบิ่ง อ่าความเคลื่อนไหวทางโดมเขาจะน้อยนะพี่น้องครับรูปโดมเขาเป็นจะไหนครับ หลังจากที่มื่อนี้ <coughs> ไปกินเขาเที่ยงอยู่หน้าของอัน พ่อโชคแม่ไข่ครับพี่น้องครับ ทุ่งนาออนตา อ่า ออนตาอย่างหน้าลำเพลินครับพี่น้องครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดปามหน้าก็อยู่หันครับแม่สุภาพเนี่ยครับ ลุงตู่กับปีกตัวออกมาได้ครับวันนี้ครับ ปกติก็สิมารายงานประมาณเที่ยงเลย อ่าวันนี้ก็มาเที่ยงกว่าๆแล้วครับพี่น้องครับเที่ยงหมายมันไม่เกิดสบายโมงแล้วครับนี่ผมมีเวลาครับปีกตัวออกมาได้นี่แม่สุภาพไปถ่ายคลิปลุงตู่ผมมีเวลาถ่ายคลิปของเจ้าของครับพี่น้องครับ ส่วนมากไปแล้วคุณแม่ก็ถ่ายแต่แต่คุณแม่ก็มันก็เป็นคอนเทนต์อันเดียวกันก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยบ่ได้คลิป นำเพิ่นครับพี่น้องครับ เอา มื้อนี้ก็สิมาปีกตัวมารายงานความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้รับทราบรับชมเพื่อบางคน เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพิ่นมาถาเบิ่งอยู่เนาะว่าโอ้เฮ็ดหยังอยู่เนาะตอนเที่ยงครับ ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงเฮ็ดหยังมื้อนี้ก็มา เบิ่งครับพี่น้องครับ ทีมงานช่างเอ๊ะครับจากเชียงยืนมันมาหาคนคือเก่ามันครับโอ้ ขุดหลุมแล้วสวัสดีครับเป็นจังไดเนาะหาห้าบแล้วนี่
โอ้ย
เปลี่ยนแท็กบ่เปลี่ยนแท็กบ่
ครับ
เปลี่ยนแท็กกัน <laughs> ทีมงานวัยรุ่นใครอยู่ดอกวัยรุ่นครับคุณหลุมเก่งโอ้ กว่าสิฮอดทางล่างครับพี่น้องมันมีปูนอยู่หนาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วครับเนี่ย จ่อเข้าไป ขุดเลิกแสดงว่านะ เอาจากเส้นเลิกเอาจากยี่
สี่สิบ
สี่สิบเส้นโอ้ สี่สิบเส้นครับ เสาแรกแหกหมานครับ ตัวนี้ก็สีกำลังเริ่มเจาะเริ่มเคาะแล้วครับนี่ โอ้นี่ เจาะยากเคาะยากครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นซีเมนต์ จักเสาดิ จักเสาปลามันนี่ปลา ฮะ เสาจักเสาครับดิ เสาจักเสา
สิบ
ทั้งหมดสิบสิบเสาบ่
สิบสิบสองสิบเอ็ดสิบสองนะครับ
สิบสองเสาโอ้จวดจ้าดครับพี่น้องครับ หาก็ได้ ปลาเพื่อได้แต่ละเสาครับพี่น้องครับมันขุดยาก มีแต่ปูนครับสกัดปูนลงไปก่อน นี่ ทางนี้ได้แล้วโอ้เป็นหลุมอ่างไงเนี่ยว้า ทะลุฮอดพุ่นมาดิครับพี่น้องครับนี่ โอ้ ปูน ทะลุเลยครับ อีกเสาหนึ่งครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด สิบสองเสาครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหลังนี่อย่างละหาต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ ตัวกลางอีก ฝั่งละต้นครับเป็นสิบสองต้นโอ้นะ ข้าวข้าวพอหูจักแล้วข้าวๆแล้ว นี่ กับบรรยากาศ เกิดว่าบ่เกิดสิบห้ามื้อแล้วเดี๋ยวติดตามตอนนี้ก็ แผนกเชื่อมกำลังเชื่อมไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาเสาลงขึ้น แล้วก็เชื่อมไปเรื่อยๆ <coughs> มื้อนี้ป้าอ้วนมาธุระมันครับธุระทะรุ แดดกับฮ้อนครับพี่น้องครับเสร็จจากคลิปนี้แล้วก็สิกลับไป อ่าทงหน้าไปนะครับพี่น้องครับทงหน้าอ่อนตานานละเพลินต่อครับพี่น้องครับเพราะว่าแม่สุภาพอยู่หันครับป้าอำนาจกับผู้ใหญ่บ้านสายจวนเฮา ลุงตู่ก็สิไปถ่ายคลิปต่อแล้วก็เสร็จจักหน่อยก็สิพาป้าหน่อยไปเปิดร้านครับพี่น้องครับ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็บ่ายโมงก็สิมีเวลาเปิดร้านนี่แล้วครับบัดนี้ แล่นหัวหมุนหัวหลูบอยู่ครับพี่น้องบ่มีเวลาถ่ายคลิปเจ้าของเอา สู้ๆต่อไปครับจากนั้นก็วันที่สิบเจ็ดนะพี่น้องเด้อผู้ใดมาได้ก็มาครับพี่น้องครับสิบหก สิบเจ็ดนี้ อ่าที่สำนักงานเรามีนัดนะพี่น้องครับ เป็นงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านสายจวดในกลุ่มปิดครับบัตรจักจักบาทลุงตู่ก็จะมันหู้อยู่ครับพี่น้องครับ เขาไปติดตามได้ทางเพจนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่พ่อแต๋ว
จ้าสวัสดีจ้า
ทำอะไรอยู่
โอ้ยกินข้าวอิ่มมาหั่น
กินข้าวกับอะไร
ส้มตำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวจ้า
บ่อภินันทนาการจากใครวันนี้
ของแม่แดงจ้า
แม่แดงอีกแล้ว
จ้า ขอบคุณแม่แดงเลยจ้า
<laughs> สองมืออีกแล้ว โอ้ยจวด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 
จ้า เออแม่แอนแม่แอน
มื้อนี้แม่แอนบ่
จ้าแม่แอน
แม่แอน
หวานกับแม่แอน
แม่แอนหรือแม่แดง
แม่แม่แอนนะทำไม เป็นบ่เชี่ยว แม่แม่แอน
แม่ แม่แดงหรือแม่แอน แม่แอนแสแสแสดงว่าสองมือแล้วมันบ่ครับอ้าวขอบคุณแม่แอนอะไรนะครับเด้อแม่แอน
แม่แอน
ยู เอส เอ ที่ให้กำลังใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับในการ ซื้อกับข้าวกับน้ำให้ทีมงานได้อยู่ได้กินเนาะโอ้ยขอให้เจริญเจริญเด้อครับร่ำร่ำรวยเด้อครับแล้วก็ขอบคุณไปยังคุณพี่รูปทองครับพี่น้องครับ คุณพี่รูปทองด้วยกันครับโอ้ยจวดจวดครับ support ผู้ใหญ่ใจดีครับลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดยังว่าอยู่ครับ ถึงเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนี่ ย่อมแพ้ครับถ้าเป็นเรื่องอื่นนี่ครับยังไงลุงตู่ซอยนี่เต็มที่เด้อบอกลุงตู่ได้ครับ อ่าขอให้บอกมาครับ ช่วย ไม่มีข้อแม้ครับพี่น้องโอ้จดจัดฟัดบึ้มครับขอให้ทั้งสองท่านเจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยแล้วก็ให้รวยอีกครับร่ำรวยทวีคูณทวีคูณเด้อ ไปแดดร้อนนะครับนี่ทีมงานเฮาตากแดดที่แล้วครับเนี่ย เอาสู้ๆไปน้ำกันสู้ไป จวดจัด วันนี้ก็ที่เจ็ดแล้วอีกประมาณ แปดอีกสิบวันเนาะวันเกิดพยาบาลสายจวดครับจะเป็นจังใดโปรดติดตามผู้ใดมาได้มานะพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรจองตั๋วคือเก่าครับในกลุ่มปิดกลุ่มเปิด ฝากพี่ฝากน้องครับเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินคือเก่าครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีก่อนนะครับเด้อเบื้องแรกเบื้องแรกอยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สุขคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไป อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวด J O วัน Official เลยนะพี่น้องเด้อจวดๆครับสวัสดีครับไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายครับ